สวัสดีครับคุณไข่เจียว เป็นอะไรสบายลมเลยนอนแบบนี้ใช่ไหม นอนนี่สบายลมเลย สบายลมเลยแล้วชอบเลยนะเนี่ย อืมไม่ดื้อนะใจไหม เท้าไปเลือดอะไรมาเนี่ย หืม นอนแผ่หลาเลยนะครับโอ้คุณไข่เจียว ไข่เจียวนอนสบายลมเลย สบายลมเลยดูดิดูดิไม่อายเป็นสาวเป็นแซ่ ไม่อายเลยนะ ไม่อายเลยไม่อายเลยแก อะไรได้อะไร หืม ได้อะไร ได้อะไร หืม สบายลมเลยเนาะ ได้อะไร หืม ได้อะไร ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มสวย ยิ้มสวยแล้วเนี่ย คุณไข่เจียวครับนอนแพลาให้ท่าเลย อะไร หืม ได้อะไร บอกเลยจะได้อะไร หืม นอนแบบสบายใจเลยครับตอนเช้าเช้า เช้า เก่ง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  เนี่ยไข่เจียวมันไม่ดื้อไม่สนเนี่ย น่ารัก เนาะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากเลยเนี่ย ไม่ดื้อไม่สนว่านอนสอนง่าย จะได้อะไร พามาจับ น้องเหมียวครับน้องเหมียวตัวนึง มาชิกในบ้าน สวัสดีครับคุณเหมียวสวัสดี สวัสดีเลย ตาแป๋วเลย สวัสดี สวัสดีเร็ว สวัสดี สวัสดีก่อน สวัสดีเร็ว เร็วสวัสดี เร็วสวัสดีเร็ว ไปอย่ากัดดิเจ็บ สวัสดีก่อน อารมณ์ไม่จอย อะไรอะไร ระแวงหมาครับระแวงหมาจะเข้ามาหา อยากเล่นด้วยแต่ระแวงหมา หน้าตาบองแบว ขอบคุณครับ จับมือ จับมือก่อน จับมือก่อน จับมือ มือเออโอเค จับมือ ดูท่าเขานอน จับมือครับจับมือ จับมือไหม อืม โอเค